บ้านเรากันหน่อยนะคะหลายคนบอกอะไรกันนี่ทำไมช่วงนี้นี่มันมีประเด็นที่เราต้องคอยจับตาดูเยอะเหลือเกินนะคะสำหรับไวรัสโควิด -19 โอมิครอนก็ยังเราเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่ทุกวันนะคะเรื่องของค่าครองชีพที่หลายคนก็บอกว่ามันแพงขึ้นตามราคาพลังงานข้าวปลาอาหารก็แพงขึ้นนะคะยังมีเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนที่ต้องตามดูกันอยู่เรื่องนี้ค่ะทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีการรายงานผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการค้าปลีกตัวเลขนี้เราเรียกว่า RSI จัดทำร่วมกับสมาคมผู้ค้าปลีกไทยปรากฏว่า ความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการค้าปลีกทั้งปัจจุบันและในอนาคตคือ3เดือนข้างหน้าปรับลดลงค่ะต่ำกว่าระดับ50นะคะจากกำลังซื้อที่อยู่ในระดับต่ำมาตรการการกระตุ้นการบริโภคก็ทยอยหมดลงค่ะค่าครองชีพก็สูงขึ้นจำนวนผู้ติดเชื้อจากการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนก็เพิ่มขึ้นด้วยขณะเดียวกันจากการประเมินกำลังซื้อและประเมินกิจกรรมทางเศรษฐกิจในภาคการค้าก็พบว่าผู้บริโภคมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายลดลงจากเดือนก่อนตามมาตรการกระตุ้นการบริโภคที่หมดลงและก็ประเมินด้วยค่ะว่าสถานการณ์เนี่ยจะปรับแย่ลงอีกจากกำลังซื้อที่ยังอ่อนแอและปัจจัยกดดันจากราคาสินค้าพื้นฐานหลายหมวดนะคะที่ปรับแพงขึ้นสะท้อนจากพฤติกรรมการใช้จ่ายที่ผู้บริโภคเลือกซื้อเฉพาะสินค้าที่มีโปรโมชั่นและเลือกสินค้าที่มีบรรจุภัณฑ์เล็กลงนะคะสอดคล้องกับรายงานผลสำรวจเรื่องผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ต่อภาคธุรกิจไทยค่ะหรือ BSI Covid ในเดือนมีนาคม 2565 ซึ่งพบว่าระดับการฟื้นตัวของธุรกิจโดยรวมเนี่ยปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าจากภาคที่มิใช่การผลิตโดยเฉพาะภาคการบริการนะคะเนื่องจากมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดที่ผ่อนคลายมากขึ้นขณะที่การฟื้นตัวค่ะของภาคการผลิตปรับลงเล็กน้อยโดยเฉพาะธุรกิจผลิตอาหารเหล็กเครื่องจักรและกระดาษส่วนหนึ่งเนี่ยจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนที่กระทบต้นทุนการผลิตให้สูงขึ้นค่ะประกอบกับปัญหาการขนส่งที่ยังไม่คลี่คลายนะคะกำลังซื้อก็อ่อนแอการแพร่ระบาดในประเทศก็ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการฟื้นตัวของธุรกิจ ซึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยเห็นว่าผลกระทบจากการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนนะคะมันน้อยกว่าระลอกของเดลต้าธุรกิจเนี่ยมีมุมมองต่อการฟื้นตัวกลับไปสู่ระดับก่อนโควิด -19 ล่าช้ากว่าการสำรวจรอบก่อนโดยภาคการผลิตส่วนใหญ่คาดว่าจะกลับเข้าสู่ระดับเดิมได้เนี่ยภายในครึ่งปีหลังของปี 2565 ขณะที่ภาคที่ไม่ใช่การผลิตคาดว่าจะกลับมาได้ภายในครึ่งแรกของปี 2566 นั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ